สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปในช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ช่องนี้จะเป็นการรวบรวมนะครับเลขเด็ดจากทุกๆที่นะครับที่หาได้นะครับ ที่ตามหากันที่ว่าดังที่ว่าเด็ดนะครับ จะรวบรวมมาให้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรนะครับ สูตรใหม่จากทางช่องเราเลยนะครับ ใครที่ตามมาจากช่องหลักนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ที่ปรับปรุงนะครับ เรียกว่า สูตรวิ่งล่าง 2 ตัวนะครับ วิ่งล่าง 2 ตัว ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปขออนุญาตนะครับ ย้ำคำเตือนกันว่าให้รับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น นะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณโดยใช้สถิติการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนำมาคำนวณหาสูตร นะครับ ไม่มีการการันตีไม่มีการฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงสูตรและ เป็นแค่แนวทางจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับ จะว่าเป็นสูตร เขาเรียกว่า วัดใจกันเลยก็ได้นะครับ เป็น2ตัวนะครับ มันก็เดินค่อนข้างจะดีนะครับ แต่นะครับ มันน่าตามต่อเอาง่ายๆนะครับ ผมสังเกตและก็ผมปรับปรุงมานะครับ ซึ่งมันหลุดงวดเดียวนะครับ มันเพิ่งหลุดงวดเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดนะครับ มา 8 งวดติดมันเดินข้ามปีมานะครับ แล้วงวดล่าสุดมันหลุดนะครับ ผลก็คือ 10 นะครับ 10 นะทุกคน หลุด นะครับ <coughs> ไม่มีนะครับ ได้ 7 กับ 9สำหรับตัววิ่งนะครับ ทีนี้มาดูของ งวดต่อมานะครับ วันที่ 16 นะครับ เป็นงวดแรกที่จะดูกัน 16 มียอ 65 16 เมษายน 65 นะครับ สูตรการคำนวณก็คือนะครับ หลักร้อย เนี่ย6บวก หลัก10 1บวกหลักหน่วย8นะครับ6 1 8เท่ากับ9 9บวก5เป็น15เอาเฉพาะเลข5มานะครับ5บวก6เท่ากับ11เอาเฉพาะเลข1นะครับ1บวก2เลข3เลขวิ่งล่างงวดนี้ครับได้1กับ3นะครับ เลขวิ่งล่างงวดนี้ได้เลข1กับเลข3เป็นปกตินะครับคือผมคำนวณสูตรเนี่ยผมทำสูตรเนี่ย ถ้าเดินดีมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะยังไม่ทิ้งผมก็จะลองดูอีกหนึ่งงวดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูลุ้นกันเรามาลองลุ้นกันดูนะครับว่า วันที่16เนี่ยจะมี1กับ3หรือไม่ ดังนั้นมันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ถ้าทำหลักให้ x 1 x 3 1x แล้วก็ 3x มีแค่2ตัวครับ นำไปเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับอยู่ที่อนาคตนะครับฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องตามหาเลขเด็ดกันด้วยนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามรับชมรับฟังครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ